ก็เป็นอีกวันนะครับ ก็มาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างก็เลยมาทำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงานกฐินวัดทุ่งจับยวน เป็นวันที่ สิบสอง ของเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เลยอยากจะชักชวนญาติโยมพุทธบริษัทนะครับ แล้วก็พ่อขาวแม่ขาวแล้วก็ฆราวาสนะครับ อุบาสกอุบาสิกาพ่อแม่พี่น้องและชาวบ้านนะครับ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น ทุ่งเคสนะครับ แล้วก็เลยไปก็จะเป็นหนองตาเฉาไปก็ก็จะเป็น ลางจิกนะครับบ่อหลวงก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ
บ่อหลวง
วันที่ สิบสอง
มันเป็นเป็นเป็นชาวบ้าน
ก็มีประธานทอดกฐินก็คือคุณณรงค์ชัยคุณนวลธนนันธนนันทา พร้อมบุตรธิดาประธานทอดกฐิน ก็นี่แหละครับ เป็นผู้มี ความใจบุญนะครับ มีกุศล อย่างมหาศาลนะครับ ทุกปีก็จะมีว่าคาดว่าปีนี้จะมีคนเข้ามาแล้วก็มีญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเที่ยวมากมายอย่างมหาศาลนะครับ เพราะว่าวัดทุ่งจับยวนก็เป็นหนึ่งใน ตำบลห้วยทรายเหนือที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์นะครับ แล้วก็มี ศักยภาพมีพื้นที่ประมาณเนื้อที่ สี่สิบไร่จาก พระอาจารย์นะครับ ที่ประจำอยู่วัดก็เลยมาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คืออาจารย์พลเองสาธุนะครับ เดี๋ยวจะลองทำ YouTube